สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมาดูบรรยากาศลอยกระทงปี 2565 นะครับ
มาดูเกี่ยวกับพ่อค้าแม่ค้าขายของใช่ไหมครับ
ครับ
ในวัดเทพลีลานะครับ
ครับ
ไปดูกันเลยครับ เราจะเริ่มตั้งแต่นอกวัดเป็นต้นไปนะครับ ข้างนอกก็มีทำกระทงนะครับ มีกระทงขายยังครับ
สวัสดีค่ะ
กระทงยังไม่เสร็จเหรอครับ
โอ้โห ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
อ๋อต้องเร่งหน่อยนะครับ
ต้องเร่งแล้วค่ะ
ต้องเร่งนะครับ ขนมอะไรครับ
โตเกียวครับผม
ขนมโตเกียว
ครับผม โตเกียวแพนเค้กครับ
เอาไปเลยครับ ครับกระทงนะครับ อ๋อขนมกระทงขนมนะครับปลากินได้นะครับ
เอาสัตว์ไปปล่อยไหมคะ
มีสัตว์ด้วยนะครับ
นี่ค่ะ มีทั้งกบ
อ๋อ
ทั้งจระเข้ก็มีนะจ๊ะ
กระทงเป็นกบ เป็นรูปสัตว์นะครับ
หรือจะเอางานเหรอไปเลย
กระทงนี้ปลากินได้นะครับ กระทงเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่ครับ
พี่เรียมราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนั้น50อันนี้40ค่ะ
50 40นะครับ
ร้อนไหมคะ
โอ้ขนมตาลนะครับร้อนๆเลยนะครับ
เป็นหนุ่มแล้ว
ร้านลูกชิ้นปลาหมึกนะครับ ร้านเป็ดอร่อยเลยนะครับ
ครับผม
วัวบนกุ้งเผา
มาถ่ายข้างหน้าได้เลยครับพี่ดูข้างหน้าได้เลย
ครับ กระทงปลากินได้นะครับ
จะลอยได้ตอนดึกๆนะครับ
ตอนมืดๆใช่ไหมครับ
เพราะว่า มีเรือนะครับ
ตอนนี้มีเรือลอยไม่ได้นะครับ ทำบุญปล่อยปลาปล่อยนกนะครับ ปล่อยเต่าด้วยนะครับ ครับ
คนเล่น47นะในซอยบ้านก็เล่น47
47มีสิทธิ์ครับ47นะครับ มีของเล่นด้วยนะครับ ส่วนนอกจะเป็นกระทงทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ใต้สะพานก็มีนะครับ แต่เราจะเลี้ยวเข้าข้างในนะครับ เลี้ยวเข้าในวัดแล้วนะครับ
พระมหาฉันชัยอีกผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเทพธิดา
ในวัดก็มีกระทงขายนะครับ
ท่านก็จะอำนวยความสะดวกมีอาจารย์ใหญ่วิปัสสนามีเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยเจ้าวาดได้นะเหลือไปเมื่อกี้แล้วก่อนจะ เอาไมค์ให้พระมหาชันชัยอีกรูปหนึ่งที่กำลังมา standby แล้วก็ขออนุโมทนาคุณโยมรู้ไหมว่าอีกสักครู่นะฟ้ามันก็จะมืดก็จะเปิดไฟนี่นำโดยทีมงานของพระครูไตรกาสเวเครื่องเสียง ต่างๆนั้นพระครูสมุทรอเนกพงศ์แล้วก็นี่เลยที่พลาดไม่ได้ต้อง พระมหาสกายผู้ช่วยเจ้าวาดพระมหาวาสนาพระมหาภูชิตหรือผู้ช่วยเจ้าวาดทุกรูปเลยอาจจะไม่ได้เอ่ยถึงหมดนะท่านคอยอำนวยความสะดวกดูแลการบริหารส่วนพระมหาวุฒิชัยหรือพระมหากัปปนาถท่านก็จะดูแลกระทงออกมาสวยงามและรวมถึงหลวงพี่อ้ำด้วย
ไก่ใต้น้ำสมุนไพรนะครับ
หรือพี่เอกชัยนี่มือกล้องนะติดต่อได้ที่
ยำแหนมนะครับ
ผ่านเพจที่นี่วัดเทพแล้วก็จะมีพระหลายๆรูปทุกๆท่านเลยไม่ได้เอ่ยถึงก็อย่าว่ากันเนาะ
ถังทอง
ท่านก็ดูแลแต่ละจุดแต่ละงานเหมือนกันฝากเอาไว้ด้วยท่านใดนะเดินมาแล้วหิวข้าวโอ้หิวน้ำนี่เลยทางด้านตรงข้างหน้ามานี่โอ้โหมีร้านน้ำชื่ออะไรเอ่ยไหนไปสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งซับทวีนี่น้ำอร่อยโอ้โห
ขนมจีบซาลาเปาใช่ไหมครับ เป็ดย่างตาอ้วนนะครับ
นี่ลูกศิษย์มายิ้มแย้มแจ่มใสวันวันเช้าก็หัวเราะกลางวันก็หัวเราะเย็นก็หัวเราะกลับบ้านนี่ซูชิคำละ5 บาท10 บาทโอ้มี50 บาทนะอร่อยมากเลยทอดมันก็มี
ปลาเผาชุดละ 120นะครับ
เดินมานี่กะเพราไก่กะเพราหมูไก่ย่างมาจากอะไรเนี่ยไก่อบโอ่งสมุนไพร
ไก่ต้มน้ำปลานะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่ ประชาสัมพันธ์ให้พ่อค้าแม่ค้าเห็นก่อนนะแล้วจะได้มีกำลังใจ โยมพ่อค้าแม่ค้ามีเฟซบุ๊ก
อ๋อกุ้งเผานะครับ
ไลฟ์สดเนาะแล้วก็
กุ้งเผาบัววนนะครับ
เช็คอินวัดเทพลีลาคนก็ได้เข้ามาเยอะๆขายหมดเกลี้ยงก่อน 3 ทุ่ม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านเดิมนะครับ
อันนี้ก็เป็นหอย
มีขนมทุกอย่าง10 บาทด้วยขนมมากินไข่เตาข้าวเหนียวแดงนี่โอ้โหสมัยโบราณเลยเนาะแล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงไม่แพงเนาะ
เผาใช่ไหมครับ
เดินมาเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อำนวยความสะดวกนะ
ยำหอยแครงหอยนางรมนะครับ
นี่อะไรเนี่ยโอ้โห ลูกชิ้นสมุนไพรมาทุกงานนี่ศิษย์วัดเทพลีลาเห็นตั้งแต่เด็กเล็กๆจนเติบโตนี่อยู่ม
ไส้กรอกเปรี้ยว ไส้อั่ว ไม่เผ็ดเผ็ดนะครับ
.3 นี่ แล้วก็ขนม
ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่ย่างนะครับ
ไฮโดรเจนกินแล้วมีควันออกเนี่ยแล้วก็มีเสื้อผ้ามีคุณยายขาย
น้ำอ้อยนะครับ
อะไรเอ่ยถั่วต้ม
น้ำอ้อยคั้นสดๆนะครับ
ถูกต้องนะไม่ใช่ถูกต้องนะถั่วต้มแล้วก็น้ำแข็งใส
บาร์บีคิวอ้วนบางทองนะครับ
ปลาหมึกย่างกุ้ง
บาร์บีคิวด้วยปลาหมึกย่างด้วยนะครับ
มีสินค้าหลากหลายบางทีไม่ได้ประชาสัมพันธ์ก็อย่าอดนะ เพราะเดินมาเดี๋ยวจะส่งไมค์ต่อให้พระมหาชันชัยและ
แม่คล่องขนมลา
โหร้านน้ำมีคนเกาะอยู่ตลอดเวลาซับทวีจันทิมา
วันนี้คุณลุงไม่ได้มาเหรอครับ
10 บาทเองอร่อยน้ำส้มคั้นสดๆหน้า
ลุงไม่ได้มาเหรอครับ
นี่อีกนิดนึงเดินไปข้างหน้า
ดูดิครับเก็ตดูเก็ต
เดินไปข้างหน้าเห็นอะไรลูกชิ้นปิ้งขออนุญาตสัก5 นาทีประชาสัมพันธ์ให้พ่อค้าแม่ค้าได้ชื่นใจนะจะได้ขายดิบขายดีมีอาหารผลไม้สดของดองโอ้โหนักเรียนเทพลีลามาแต่ละท่าน
ไปเลยครับ ไข่ทรงเครื่อง แมลงทอดนะครับ
เฉาก๊วยนมสด แล้วก็น้ำตาลสดน้ำลำไยโอ้จ้าจ้าเจริญพรนะนักเรียน
ขนมบัวนะครับ
จ้าแล้วก็
ปลาส้มกลายเป็นขนมบัวเหรอครับ
หลายอย่างมากเลยเจอยูทูบเบอร์ด้วยนะยูทูบเบอร์นี่หลายคนสุดทางเข้ามาคุณโยม
ปลาส้มไม่ขายเหรอครับวันนี้ อ๋อ
นี่เดินตรงเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะทำบุญผ่าน ทาง ออนไลน์ก็ได้นี่ตั้งแต่ทางข้าวปลาอ้วนเป็ดย่างเป็ดสดแล้วก็ทางตรงไปสู่ท่าน้ำประเทศลีลาของเราก็จะมีนี่ร้านอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ
ทอดมันปลากรายนะครับ
อร่อยตั้งแต่พัชชาเลยเนาะ
ข้าวจี่นครพนมนะครับ
มาขายทุกปีนี่อร่อยมากแล้วก็
น้ำพริกไทยสดๆนะครับ
เลี้ยวไปทางด้านโบสถ์หลังใหม่หลังเก่าก็จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลย โยมมาเปิดออกบูธกันวันนี้เวลาของอาตมา
น้ำเก๊กฮวยน้ำมะนาวน้ำมะพร้าวนะครับ
หมดแล้ว หมดแล้วก็เปลี่ยนใหม่ ให้
หลังใครให้เดินตาม หลังใครล่ะ
ถั่วต้ม อันนี้มะขวิดนะครับมะขวิด ลูกชิ้น20 บาททุกอย่างนะครับลูกชิ้นนะครับ ไข่นกกระทานะครับ ปลาหมึกย่างแบบเป็นไม้นะครับไม้20 บาทไม่บดนะครับ
โลโลโล
ทาโกยากินะครับ
โลเจ็ด
ชูชิโชคอำนวยนะครับ กระเพราไก่ร้อนๆครับ20 บาทนะครับ
กะเพราไก่แถมไข่20 บาทครับผม
ครับ
อย่างนี้เลยครับตักมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับไข่แบบนี้เลยครับ
โอ้แบบนี้ 20บาท 25 บาทก็มีนะครับ
25 บาทเป็นไข่ดาวครับ
ออก25 บาทไข่ดาวนะครับ
ครับผมถ้าเป็น20 บาทเราแถมไข่เจียวครับ
ไก่อบโอ่งสมุนไพรเลยจ้า
อบโอ่งสมุนไพรนะครับ
กะเพราไก่20 บาทเราแถมไข่เจียวนะ
กล่องละ 40 60จ้าไม้ละ10 บาทเลยจ้า
อันนี้หนมหวานๆนะครับ ทุกอย่าง10 บาทนะครับ ถั่วต้มชุดละ30 บาทนะครับ อันนี้20ใช่ครับ โอ้น้ำแข็งใสก็มีนะครับ กุ้งเผา ปลาหมึกย่าง
โดนัทกุ้งค่ะ
โดนัทกุ้งใช่ไหมครับ
โดนัทกุ้งอันนี้เป็นกุ้งเทมปุระค่ะ ไม้ละ10 บาทนะคะ
10 บาท
แล้วก็มีปอเปี๊ยะแฮมชีสหนูยัง ปอเปี๊ยะแฮมชีสยืดๆร้อนๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
น้ำแข็งใสนะครับ ทรงเครื่อง ร้านกินเส้นสาขา3นะครับ
ขอบคุณมากครับหลวงพี่
หอยทอดกระทะร้อนนะครับ
บุญลอยฟ้า บูชา
กระทะร้อนๆเลยนะครับ
ได้นะครับตอนนี้อยู่ประมาณสัก เร็วที่สุด
น้ำส้มจันทิมานะครับ
ไปไหนนะ
วันนี้จันทิมาไม่มาใช่ไหม
สายลุง มาบูรณะปฏิสังขรณ์หรือจะทำบุญตักบาตร108หรือทำบุญลงศพไร้ญาติ
ยูนากิชูชิ กล่องละ120นะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลสะเดาะเคราะห์หมดโศกหมด
อร่อยอร่อยเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
หมดภัยหมดเคราะห์
เปี๊ยะจิ๋วแปลว่าเปี๊ยะขนาดเล็กนะครับ
มา ทำบุญบริจาคโลงศพตอนนี้ที่หันไปด้านซ้ายและด้านขวาก็จะเป็นพระนวกะ เพิ่งจำพรรษาได้1 ปีหรือ1 พรรษาเนาะมาอำนวยความสะดวกให้ญาติโยม
เอมม่าไข่หมึกนะครับ
อยากจะแลกแบงค์ นะติดต่อท่านได้เลย
เอมม่าไข่หมึก
แลกแบงค์พันเป็นเหรียญก็ได้นะ ยกเว้นแบงค์กาโม่คุณโยมจะทำบุญลงศพไร้ญาติก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วเอาไปแปะนะครับแปะ
ชุดเท่าไหร่ครับ ครับ
และบูชาทำบุญกระทงก็เดินตรงไปอยู่ขวามือ
ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนนะครับ ขายแทบไม่ทันเลยนะครับ
ก่อนจะกลับบ้าน ทำบุญบูชาผ้าไตรรับวัตถุมงคลนะครับ49 บาท หรือตามกำลังศรัทธาท่านจะไม่ได้รับวัตถุมงคลนะวัตถุมงคลนี้มีจำนวนจำกัด
โอ้ฝีมือจริงนะครับท่านผู้ชมครับ ทองม้วนมะพร้าวอ่อนบัวลอยเผือก
มาจากวัดระฆัง
ชากังราว
คุณโยมทราบไหมครับว่า
เกศทองมาแตงไทยน้ำกะทินะครับ
วัตถุมงคลนี้ เวลาไปเช่าข้างนอก200 บาทนะ บูชา 200 บาท
โอเคพิซซ่านะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ สับปะรดสุดหล่อนะครับ
ผ่านไปผ่านมาเจอยูทูบเบอร์อีกแล้วโอ้โหเด็กโรงเรียนอุดมนะนี่ทำกระทงมาเนาะหรืออย่าลืมไปถ่ายทอดสดผ่าน ช่องเราด้วยนะแล้วก็ผ่านเพจวัดเทพลีลานะเดินตรงไปด้านขวามือนะทำข่าวให้ด้วยประชาสัมพันธ์นะ คุณโยมท่านใดมาแล้วนี่อย่าเพิ่งกลับบ้านนะเด็กน้อย
ครับ
บูชาพระไตรเพื่อเป็นสิริมงคลนะ49 บาทหรือตามกำลังศรัทธาถ้า49 บาทนี่ได้วัตถุมงคลไปหนึ่งอันทำบุญยังไปเลยไปเลยพาแม่ไปทำบุญนะบูชาข้างใน
ผ้าป่าสายรุ้งลอยฟ้า
ก็
เนาะก่อนจะกลับบ้านเพื่อเป็นสิริมงคล
ตรงนี้ที่ขายกระทงนะครับ
ปรับไมค์เรียบร้อยแล้ว
เลยเข้าไปเลยบูชาตามกำลังศรัทธาก็ได้นะถ้าต้องการวัตถุมงคลนี่
เสียงดังฟังชัดขึ้นนะครับแล้วก็ ขอบคุณพระอาจารย์ช้างนะผู้
เดินไป
มีความเชี่ยวชาญในเรื่องเครื่องเสียงนะได้ร่วมได้มา <laughs> ปรับให้นะ
ปีนี้ร้านค้าเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ญาติโยมที่มาแล้วนะยังไม่ได้ลอยกระทงก็เจริญพรร่วมบูชากระทง
ไข่ทรงเครื่อง รวมแมลงนะครับ
เลือกสรรได้นะครับคนละอันคนละอัน ถ้ายังไม่สวยก็บอกเจ้าหน้าที่ให้ไปหามาใหม่นะ
ผัดไทยโบราณนะครับ
ก็อาจจะแตกต่างไปหน่อยนะกระทงเพราะว่าผลิตจากฝีมือหลายๆคนนะครับน่าจะเป็นร้อยคนได้นะ
หอยแมลงภู่อบนะครับ
ลักษณะของกระทงก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับเพราะว่ามีแต่จิตอาสา
น้ำส้ม ไข่นกกระทาลูกชิ้น10 บาทนะครับ
ทั้งพระภิกษุแล้วก็สามเณรรวมทั้ง
ข้าวแปรรูปแม่จำเนียนนะครับ
ญาติโยมที่ได้สละเวลามา ร่วมกัน
แวะชิมได้นะครับ
ลอยกระทงถวายวัดเทพลีลา
โดนัทนมสด
ซึ่งไม่ใช่ จะทำได้ง่ายนะต้องสละทั้งเวลาไปเอาต้นกล้วยพับใบตองพับติดธูปติดเทียนนะ
แหนมปลากาย 3 ชิ้น 35 บาทนะครับ
โดยพระภิกษุกับนั่ง ตั้งแต่ บางคนบางท่านตั้งแต่7 โมงเช้านะครับณตอนนี้ก็ยังนั่งทำอยู่นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะ
แหนมจิ๋วทอดนะครับ
ทำถวายวัดเทพลีลาโยม
แหนมชิ้นเล็กนะครับ
ทั้งหลายนั้นได้มาร่วมกันบูชานะครับ
10 บาทใช่ไหมครับ
เพื่อที่จะเป็น ปัจจัยนะครับในการบำรุงค่าน้ำค่าไฟนะครับวัดเทพลีลานะครับไม่ว่าจะเป็นการ
ลูกชิ้นไม้เท่าไหร่ครับ
ให้ทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรซึ่งวัดเทพลีลานั้น
10 บาททุกอย่างเลยนะครับ น่อง
ก็
กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ
ได้ ส่งเสริมนะครับในการให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาก็ดีไม่ว่าจะเป็นพระธรรมบาลีก็ดีนะครับในส่วน
หมูปิ้งโบราณ
ใครที่ไม่อยากเรียนหรือญาติโยมท่านทั้งหลายนะครับ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ
ที่จะปฏิบัตินะครับทางวัดเทพลีลานั้นก็มี
หมูข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมู
ข้าวต้มมัดเท่าไหร่
แคบหมู25นะครับ
ข้าวต้มนะ มี
ปลาหมึกย่าง บาร์บีคิวไก่หมูนะครับ
ปีนี้ไม่ค่อยมีของเล่นนะครับ
อ๋อของเล่นไม่มีมีแต่ของกินนะครับ ลูกชิ้นเนื้อแท้ไม้ละ10 บาทนะครับ เนื้อแท้ๆเลยนะครับ เสื้อผ้าก็มีบ้างนะครับกางเกงบ็อกเซอร์ตัวละ40 3ตัว100นะครับ ดูเฉยๆหรือว่าซื้อด้วยครับ สายคลองแมส10 บาทนะครับ หมึกย่างชิ้นย่าง แอดมหาไทย
ต้องถ่ายได้คน
คอหมูย่างแม่โอราน แสนอร่อยเลยนะครับ อาฟงกระเพาะปลาน้ำแดงนะครับ
เส้นถุงละ5เพิ่มไหมสวัสดีครับเชิญครับ
เกตตี้เราจะปิดคลิปแรกตรงนี้นะครับพอดีร้านค้าเยอะมากเลยนะครับ เราต้องเป็นทำเป็น2คลิปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นคลิป2เลยนะครับ เริ่มจากที่ตรงนี้นะครับ คลิป2ก็จะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ